โรงเรียนบ้านโนนสาทร ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกห้า หมู่ ห้า บ้านโนนสาทร ตำบลกุดยม อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ มีเนื้อที่ สาม ไร่ สาม งาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อย คน บริหารสถานศึกษาโดย นายอำนาจ เขาทอง มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน ผู้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข นางอินตอง แสงสุทธิ ครูชำนาญการพิเศษ มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านโนนสาทรได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว แต่งตั้งคณะทำงานห้องเรียนสีขาวแต่ละชั้น ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย มีการจัดประกวดผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมอบเกียรติบัตรหน้าเสาธง มีการดำเนินโครงการห้องเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า โดยบูรณาการในกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาอื่นๆ สอดแทรกความรู้เรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ในการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกหลักสูตร มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ กิจกรรมส่งเสริมด้านสุขภาพอนามัย อารมณ์ สังคม ให้กับนักเรียน เช่น การแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ ประสานเชิญวิทยากร หน่วยงาน องค์กรที่ให้ความรู้เรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และยาเสพติด เช่น กิจกรรมโครงการครูแด เพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน กิจกรรมอบรมโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด กิจกรรมอบรมคุณธรรม เพื่อลดความเสี่ยงมิให้นักเรียนเข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับยาเสพติดร่วมกับชุมชน จัดกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์ เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีให้แก่นักเรียน มีการปรับภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียน ไม่ให้เป็นสถานที่ที่นักเรียนลักลอบ หรือหลบซ่อนไปสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และยาเสพติดประเภทอื่นๆ มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านโนนสาทร มีการดำเนินการคัดกรองเบื้องต้นตามขั้นตอนการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยให้นักเรียน ครูประจำชั้น สังเกตพฤติกรรมทุกสัปดาห์ โดยใช้แบบบันทึกข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการสรุปผลการคัดกรองข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนบ้านโนนสาทร มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานตำรวจ ทำการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนเพื่อหาสารเสพติด โรงเรียนบ้านโนนสาทรมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครบทุกคน ทุกภาคเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านโนนสาทรไม่มีผู้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แต่โรงเรียนได้กำหนดนโยบายการบำบัดรักษากลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด หากเกิดปัญหา ดังนี้ สถานศึกษามีระบบการส่งต่อให้หน่วยงานที่ดูแล ทำหนังสือส่งต่อบำบัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดยม ทำหนังสือส่งต่อสถานีตำรวจภูธรอำเภอภูเขียว ทำการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนเพื่อหาสารเสพติด สอง สถานศึกษาจัดกิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เช่น ค่ายวิชาการแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมพัฒนาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ทำบุญทุกวันพระ กิจกรรมสวดมนต์วันศุกร์ กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมสำคัญทางศาสนาและงานราชพิธี สาม สถานศึกษาจัดกิจกรรมป้องกันยาเสพติด เช่น กิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด กิจกรรมเดินรณรงค์ป้องกันยาเสพติด การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับยาเสพติดแบบบูรณาการ การให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดจากวิทยากรภายนอก ครูตำรวจ ครูแด ครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่สูบบุหรี่ จัดสถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่ และปลอดยาเสพติด สี่ สถานศึกษามีคลินิกการให้คำปรึกษา โรงเรียนบ้านโนนสาทรจัดทำห้องศูนย์การเรียนรู้สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับยาเสพติด โรงเรียนจัดทำคลินิกเสมารักษ์ โดยมีครูผู้รับผิดชอบคอยให้คำแนะนำ ช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาเสี่ยงต่อยาเสพติด มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านโนนสาทรจัดให้มีตู้แดงเสมารักษ์ รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยมีการดำเนินการรับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้น แต่งตั้งคณะกรรมการเฝ้าระวังความประพฤติของนักเรียนของแต่ละบุคคล และหามาตรการป้องกันไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกประเภท การรับเรื่องราวต่างๆ โรงเรียนจะปิดเป็นความลับ รายงานผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ โรงเรียนบ้านโนนสาทรดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด โดยมีนโยบายในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เป็นกลุ่มเสพ กลุ่มติด เข้าสู่การบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัด มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านโนนสาทรได้ดำเนินการบริหารจัดการดังนี้ กำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ในการดำเนินงาน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข ให้ความสำคัญต่อการดำเนินงานและบุคลากร ชุมชน หน่วยงานมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์การดำเนินงาน มีแผนปฏิบัติการ มีการกำกับติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดมาตรการลงโทษ และการสร้างขวัญกำลังใจ สถานศึกษามีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย เอ็ม โอ ยู ระหว่างโรงเรียนกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างโรงเรียนกับภาคีเครือข่ายโรงเรียน ผลการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านโนนสาทรดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีการดำเนินการตามมาตรฐานการดำเนินงานโครงการห้องเรียนสีขาว มีการจัดทำแผนผังห้องเรียนสีขาว แกนนำสี่ฝ่าย และคติพจน์ทุกห้องเรียน มีการจัดทำสำเนาสมุดบันทึกการปฏิบัติการ แกนนำสี่ฝ่าย ทุกห้องเรียน มีการดำเนินโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ และอบายมุข ทุกห้องเรียน ทุกห้องเรียนสามารถดำเนินงานผ่านเกณฑ์การประเมินห้องเรียนสีขาว โรงเรียนได้มอบเกียรติบัตรให้แต่ละห้องเรียน โรงเรียนบ้านโนนสาทรและชุมชนในเขตพื้นที่บริการ ได้ตระหนักเห็นความสำคัญและคำนึงถึงปัญหายาเสพติด จึงได้ดำเนินตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยโรงเรียนได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน วัตถุประสงค์ของโครงการนำไปสู่เป้าหมายสูงสุด คือการยกระดับเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลงานดีเด่นระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผู้เรียนและบุคลากรในโรงเรียนบ้านโนนสาทรทุกคน ปลอดจากปัญหายาเสพติดร้อยละหนึ่งร้อย ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนวัตกรรมหรือผลงานปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ที่โรงเรียนบ้านโนนสาทรได้ดำเนินการคือนวัตกรรม โรงเรียนบ้านโนนสาทรปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยรูปแบบ เอส เอ็น ที Model โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านโนนสาทรได้เผยแพร่ผลงานโรงเรียนบ้านโนนสาทรปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยรูปแบบ เอส เอ็น ที Model ผ่านช่องทางต่างๆอย่างหลากหลาย ได้แก่ หนึ่ง ทางเอกสาร ได้จัดทำเอกสารแผ่นพับ นำเสนอการดำเนินงาน ผลงาน เพื่อบริการแก่ผู้ที่สนใจนำไปศึกษาและปรับใช้ สอง เผยแพร่โดยการจัดนิทรรศการ การเผยแพร่ผลงานการดำเนินงาน นวัตกรรม หรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลงานโรงเรียนบ้านโนนสาทร ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้วยรูปแบบ เอส เอ็น ที Model สาม ดำเนินการเผยแพร่โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนบ้านโนนสาทร ผ่านทางเพจเฟซบุ๊ก ผ่านทางกลุ่มไลน์ จดหมายข่าวโรงเรียนบ้านโนนสาทร ยูทูบ แผ่นพับ ป้ายประชาสัมพันธ์ นางอินตองแสงสุทธิ ผู้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้รับการยกย่องเป็นวิทยากร คณะทำงาน การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวที่ประสบความสำเร็จ เป็นคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับทอง ในระดับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชัยภูมิ เป็นวิทยากรในการอบรม ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของกลุ่มโรงเรียนตำบลกุดยม เป็นคณะทำงาน ออกแบบ และการจัดทำสื่อการเรียนการสอนอิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก ด้านยาเสพติดและด้านความปลอดภัย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง โรงเรียนบ้านโนนสาทร ได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข อย่างต่อเนื่องทุกปี มีผลงานดีเด่นจนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัล เอ็ม โอ อี Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผลงานระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาสาขาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กระทรวงศึกษาธิการ โล่รางวัลเสมาปปส ผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดีเด่นระดับเงิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลเชิดชูเกียรติ เอ็ม โอ อี Award ประเภทสถานศึกษา สาขาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับเกียรติบัตรเป็นโรงเรียนที่มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา เอ็น เอส ที Model ที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน